สวัสดีครับพบข่าวค่ำไทย PBS กับผมวราวิช ฉิมมณีนะครับก่อนหน้านี้ไทย PBS เปิดประเด็นไว้ว่าแม่ 100 คนไม่น่าเชื่อว่าจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แค่ 15 คนเท่านั้นนะครับหรือว่าคิดเป็น15%นี่เป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี 2555 ที่น่าสนใจก็คือการที่แม่ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ใช่จากปัญหาสุขภาพแต่เป็นเพราะมายาคติจากการรับสื่อโฆษณาว่านมผงมีคุณค่าเท่ากับนมแม่นี่เป็นที่มาของการเรียกร้องให้มีกฎหมายคุ้มครองเรื่องนี้ติดตามจากคุณสุจิตราสร้อยเพชรครับ
มิสนมแม่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 ตำบลท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีกำลังสอนวิธีการให้นมลูกอย่างถูกวิธีให้กับคุณแม่มือใหม่เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีและสร้างความมั่นใจว่าจะสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ตลอดระยะเวลา 6 เดือนหลังคลอด โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 19 นับเป็นต้นแบบโรงพยาบาลส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ซึ่งเริ่มตั้งแต่ฝากครรภ์จนกระทั่งคลอดโดยไม่มีนโยบายแยกแม่ลูกอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ยังได้ประกาศปฏิเสธรับนมผงจากทุกบริษัท
ซึ่ง เราก็ จะไม่รับนะครับหมายถึงว่าจะมีคนเอานมผงมาบริจาคให้จะเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราจะไม่รับเลยหรือบางครั้งเนี่ยก็จะแฝงมาในรูปของโปสเตอร์หรือว่าเป็นนาฬิกาอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้ามียี่ห้อนมผงเนี่ยเราจะไม่รับเลย นะครับ ไม่จำหน่าย ทั้งโรงพยาบาลหรือว่าร้านค้าที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะคุยกับเขาว่าไม่ให้จำหน่ายเรื่องนมผงและอุปกรณ์ที่สำหรับให้นมผงเลยนะครับไม่จ่ายแจกก็คือโรงพยาบาลก็จะไม่จ่ายแจกนมผงให้กับเด็กทั้งหลายนะครับเราก็จะพยายามคุยให้แม่เขาเข้าใจว่ากระตุ้นบ่อยๆดูบ่อยๆเดี๋ยวน้ำนมก็จะไหล
ปัจจุบันบริษัทนมผงมักเลือกใช้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งมีความน่าเชื่อถือสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดด้วยการแจกชุดของขวัญให้แม่เมื่อออกจากโรงพยาบาลหรือให้ของขวัญแก่กุมารแพทย์ซึ่งเป็นการละเมิดหลักเกณฑ์สากลว่าด้วยการตลาดอาหารสำหรับทารกและเด็กเล็กหรือโค้ดนม ข้อมูลการตลาดนมผงในประเทศไทยยังพบอีกว่าบริษัทนมผงพยายามสร้างมายาคติว่านมผงมีคุณค่าเทียบเท่านมแม่จากวาทกรรมที่ใช้ในการโฆษณาถึงสารอาหารต่างๆที่เติมเข้าไปซึ่งทางจิตวิทยามีผลให้เกิดการคล้อยตามได้ง่าย
ไอ้นมในสารอาหารในนมผงเหล่านี้ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคือสารอาหารที่สังเคราะห์ขึ้นมา มันจะสู้ DHA ที่มาจากกระบวนการกลั่นในอกของแม่ไม่ได้ คือมันถามว่ามันมีอยู่จริงไหมเนี่ยในนมผงสารอาหารเหล่านี้มันมีอยู่จริง แต่ในเชิงปริมาณเนี่ยครับ เช่นมันมีกี่กรัม แต่ในเชิงคุณภาพเนี่ยเขาไม่เคยพูดให้สังคมรับรู้เลยว่า อ้าว เอา DHA ในนมผงมาเทียบ 1 กรัมกับ DHA ในนมแม่ 1 กรัมมาเทียบกันคุณภาพมันเท่ากันหรือไม่ อันนี้เขาไม่เคยพูด ซึ่งในความเป็นจริงแม่ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วมันไม่เท่าไม่มีวันจะเท่าได้ หรือแม้กระทั่งมันมีสารอาหารบางอย่างที่ มันมีเฉพาะในนมแม่แต่ไม่มีในนมผงเนี่ย อันเนี้ย เขาก็ไม่พูด เนี่ยแหละครับที่พอเขาไม่พูดเสร็จ มันก็ทำให้คิดว่าแม่เนี่ยแม่ก็คิดว่าไอสารอาหารเหล่านี้อ๋อในนมผงมีนะ ถ้าฉันมีเวลาฉันก็สามารถใช้อันเนี้ยทดแทนได้
ข้อมูลจากกรมการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่ารายได้จากอุตสาหกรรมนมผงเกี่ยวกับการโฆษณานมผงต่างๆแต่ละปีมีมูลค่าสูงประมาณ 100-1,000 ล้านบาทแตกต่างจากงบประมาณการประชาสัมพันธ์ของภาครัฐและหน่วยงานต่างๆอย่างสิ้นเชิงนี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ได้รับการตอบสนองมากนัก ที่ผ่านมาหลักเกณฑ์โค้ดนมเป็นเพียงการขอความร่วมมือเท่านั้นซึ่งหลายองค์กรพยายามผลักดันให้หลักเกณฑ์ดังกล่าวบังคับใช้เป็นกฎหมายเพื่อควบคุมการตลาดของบริษัทนมผงในทุกรูปแบบ
มันมีการละเมิดบางอย่างคือละเมิดซึ่งเราไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมได้บางอย่างก็บอกว่าไม่ให้โฆษณาสูตรนี้ก็เอาสูตรอื่นมาโฆษณาและบางทีไม่โฆษณาทางโทรทัศน์อย่างเดียวก็ยังไปโฆษณาในส่วนของ อินเทอร์เน็ตนะครับลงไปในพื้นที่เองเข้าไปถึง คุณหมอเองหรือคุณแม่เองในพื้นที่อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ตัวกฎหมายใหม่นี้จะออกมาควบคุมในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับ ทำไม่ได้ในส่วนนี้เพราะว่าคือบางทีละเมิดมาก็ไม่มีใครทำอะไร นะครับมันก็ทำให้เกิดบางทีผู้รับข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็อาจจะนำข้อมูลข่าวสารไปในทางที่ไม่ค่อยถูกต้องแล้วก็ไปบริโภคนะครับในส่วนนั้นซึ่งทำให้การดื่มนมแม่นี่น้อยลงนะครับซึ่งในขณะนี้ถ้าเกิดว่ามีกฎหมายที่เข้มแข็งขึ้นน่าจะทำให้ โครงการนี้นะครับแล้วก็การดื่มนมแม่เนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ล่าสุดกระทรวงสาธารณสุขเตรียมเสนอร่างพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดอาหารทารกและเด็กเล็กและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทันทีที่มีคณะรัฐมนตรีซึ่งหากออกเป็นกฎหมายบังคับใช้นอกจากจะป้องปรามกลยุทธ์ทางการตลาดที่ขาดจริยธรรมของบริษัทนมผงแล้วยังช่วยคุ้มครองแม่และปกป้องสิทธิ์ให้ทารกได้ดื่มนมแม่ต่อเนื่องอย่างน้อย 6 เดือนลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆทำให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กขององค์การสหประชาชาติ สุจิตราสร้อยเพชรไทย PBS รายงาน
ข่าวค่ำขอบคุณสำหรับการติดตามผมวราวิชิมณีและทีมงานทุกคนสวัสดีครับ <laughs>